ญาติโยมของเราทุกคนที่มาปฏิบัติเนี่ย คือความดีนี้ก็มีความไม่โกรธก็มี ความไม่รักก็มี มีในตัวเราเดี๋ยวนี้แหละ เนี่ย แล้วให้ถือเอาจิตชนิดนี้ที่กำลังแนะนำอยู่เนี่ย แล้วให้ถืออารมณ์นี้ไว้ เนี่ย มนสิการไว้นะ ถ้าไม่หยุดเรื่อง สมุทัยอยู่ที่ปากนะชอบพูดมากกินมากนอนมากเนี่ย มีระหว่างนี้เท่านั้นเองพวกสมุทัย เพราะไม่ต้องเทศอะไรกันมากเทศที่ตัวจริงๆนี่เลย นี่เขาเรียกว่าปรมัตถบารมี เขาเข้าไปรู้ไปเห็น จิตใจของตัวเองเลยเพราะ จะไปมัวอ่านหนังสือมันไม่ทันกันหรอก ประการอ่านเรื่องจิตใจนี่ดีกว่า พอทำจิตใจได้แล้วถึงไปค่อยไปอ่าน ถึงจะดี ถึงจะรู้ได้พอมันได้ฌานได้ สมาธิแล้วเราก็จะได้รู้นี่ ถ้าไปอ่านก่อนนี้ เมื่อไรมันก็ อยู่อย่างนั้นแหละ เพราะไม่มาเป็นเรื่องเป็นราวอะไรได้ การพูดเนี่ย การพูดไม่เท่ากับไม่สู้กับที่การกระทำนะ การกระทำเนี่ยดี ถ้าหากว่าต่อไปข้างหน้าเนี่ยนะ ถ้าคนไม่เอากรรมฐานแล้วเนี่ย นิมนต์ให้ไปอยู่ที่อื่นนะ เพราะที่อยู่ที่เนี่ยไม่สบาย มันก่อกวน เนี่ย เขาพูดธรรมะมันก็โดนหัวใจทุกที พูดธรรมะมันก็โดนหัวใจทุกทีเพราะอย่างนั้นไม่ให้มีดีกว่าเนี่ย มันเพื่อแสวงหาความสบายเหมือนกันเนี่ยไปหน้าหนักขึ้นคนโน้นก็มองไปดูองค์นั้นก็ปฏิบัติติดสัพพีเนี่ย หูต้องค่อยฟังเสียงที่อื่นต้องค่อยฟังเสียงที่อื่นแล้วถึงจะ ว่ามันจะเข้ากันหรือไม่เข้า ถ้าเห็นถ้าไม่เข้าเราก็ยึดซะมั่งเพราะเขาเข้าก็ดีแล้วเราก็สอดเข้าไปนะ เนี่ยเสียงเล็กๆเสียงใหญ่ๆนี่มันก็เข้าด้วยกันได้ทั้งนั้นแหละ เยอะ ตรวจเงียบพอเป็นธรรมะได้นะ อย่างนี้ก็ คนอื่นฟังก็สบายใจ เราที่เราว่ากันนี้ก็สบายใจ เพราะที่เรายังอาตมาพูดเนี่ย ความรักใคร่ พวกเราท่านเนี่ย พูดแนวทางของเรื่องว่าจะไปสวรรค์ไปนิพพานกันเนี่ยถ้าไปกันได้หมดนี้ก็ดี แต่ ที่คนไม่อยากได้สิ คนไม่อยากได้ คนนี้ไม่อยากได้ลำพาให้กลาชา เพราะอย่างนั้นเราก็ต้องสนใจว่าที่เคี่ยวเข็นนี่ไม่ใช่ว่า จะแกล้งว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะ อยากให้ได้ไปสวรรค์อยากให้ได้ไปพระนิพพานด้วยกัน ถึงได้พยายามพูดนะ จะให้มันเสียทีพูดเนี่ย อย่าให้เสียเวลาการเหน็ดเหนื่อยเพราะพูดแล้วก็ มีคนทำแล้วก็ค่อยชั่วหน่อย พูดแล้วนี่ทำไม่รู้ไม่เรื่องนี้ อย่างนี้มันก็ไม่อยากให้อยู่ด้วยนะ ก็ คืออยู่ด้วยนี่มันไม่ได้มรรคผลอะไรไง เพราะ ก็อาตมาได้เป็นคนที่โง่กับเขา ที่คนนี้ไม่รู้หนังสือเลยเนี่ย แล้วมาปฏิบัติธรรมะ ก็ได้ไง ก็ขาดอยู่คนเอาจริงเท่านั้นแหละไง แล้วที่อาตมาพูดนี่แหละก็ลองทำดูมั้งสิไม่ต้องเชื่อหรอก ลองทำว่ามันจะได้หรือไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวมันจะคนเราเนี่ย คนมีศีลไม่รักษาสิกขาวินัยไม่ฝึกสมาธิ มันก็ไปนรกได้นะ นี่ ไอ้ที่แนะนำไว้ทุกวันทุกวันพยายามเนี่ย ก็ไม่อยากให้ไปเลยนะ เรื่องนรกเปรตสัตว์เดรัจฉานนี้นานนะ จะเขาเรียกศัพท์ในป่าช้าเนี่ย ป่าช้าป่าช้าเนี่ย เข้าไปเป็นเปรตแล้วนานนะโยมนะ เข้าไปนรกก็นาน ที่จะมาได้เป็นมนุษย์อีกนะ ไม่รู้ศัพท์ป่าช้าแล้ว พวกท่านไม่รู้หรอกอาตมาเป็นหนอน เป็นหนอนอยู่กับพี่ หนอนอยู่กับซากศพมานาน เนี่ย เข้า6 ปีนะ นอนอยู่ในป่าช้าไม่ได้ไปไหนนะ ทีนี้พอออกจากป่าช้าไปปฏิบัติในวัดมหาธาตุ ทีนี้ออกจากวัดมหาธาตุก็มานี่เลยนะ ทีนี้มาเป็นหัวหน้าหัวตาก็จะ ไม่ค่อยอยาก ไม่เหมือนอยู่ในป่าช้าแล้ว คนนั้นมาคนนี้มาคนนี้มานี่ถ้าไม่ได้ธรรมะเลยจะ ไม่มีธรรมะเลยจะไม่รอดตัวนะสมภารเนี่ย ที่อาตมารีบๆจะสร้างวันนี้องค์ไหนจะเป็นสมภารได้อยู่ได้ จะได้ไม่ต้องสร้างนะเดี๋ยวสร้างไว้ซะให้เลยนะ เท่าความ ตามพยากรณ์ของหมอดูแล้วก็มันไม่นานนักปีนี้เลยนะ ถ้ามันได้อยู่ได้ก็ดี ถ้าพลาดไปสักปีนี้เราก็คงว่า ถ้า หมอก็คงดูแม่นเนี่ย เข้าขึ้นไปนี่ก็ อย่างความเชื่อหมออยู่ว่า80คงได้เนี่ย80ก็ไม่กี่ปี84แล้วก็74แล้วมันก็เลยไม่กี่ปีนะ ถ้าคนนี้กวด กวดในเรื่องธรรมะทำจิตใจก็คงจะได้ตั้งหลายๆคน เขาก็รับรอง แล้วเราก็ควรจะปฏิบัติตาม รอยเท้าแห่งพระองค์ ที่ ท่านทรงเข้าไปพระนิพพานปฏิบัติยังไงนี่ เพราะเราเนี่ยมันต้องความแก่เจ็บตายมันมีอยู่ทุกคน แล้วทีนี้ความไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเนี่ยมีอยู่ความเป็นจริงที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่พระองค์ค้นคว้าเจอไว้เนี่ย จึงพระองค์เนี่ยรู้จักโลภะเจตสิก8ดวง โทสะเจตสิก2ดวง โมหะเจตสิก2ดวง รวมคนแล้วเป็น12ดวง นี่เป็นแห่งอบายมุข อารมณ์ภายนอกมากระทบหรือกระแทก ให้เรา ทางใจเราโกรธไม่พอใจไม่ชอบใจ นี่อารมณ์ภายนอกกับภายในของเรา มากระทบขึ้นชอบใจเป็นโลภะไม่ชอบใจเป็นโทสะ นี่ เราก็ควรรู้ที่เขามาทำให้กิเลสตัณหาเราเกิดเขาก็ชมเชยสิ แล้วเราก็ไม่รู้ความจริงเป็นจริงก็ สึกออกไปสิ สึกออกไปแล้วก็ ดีเลยความเขายกย่องแล้วทนฐานอยู่ไม่ได้ ซาไปนี่แล้วทีนี้ก็ ต้อง ตกซึ่งความลำบากไง ความลำบากพอไม่รู้เหตุการณ์ของเรื่องกิเลส แล้วกิเลสมันก็จะทำทุกข์ให้กับเราไง แล้วเพราะ ทั้งภิกษุและสมณเณรอุบาสิกาก็ตาม ควรจะต้องปฏิบัติธรรมะของพระพุทธเจ้า ทำอะไรสิ่งติเตียนเราได้หรือไม่เราเคยว่าอยู่ สิ่งข้อหนึ่งข้อใดเนี่ยเราก็ทำถูกต้องเป็นเครื่องดูของเราเป็นผู้มีแว่นชั้นดี ก็ไว้ส่อง ธรรมะศีลธรรมของพระพุทธเจ้า ซึ่งเวรมณีเป็นพวกแก้วสามประการ ที่คุณวิเศษของนักบวชที่ควรจะ รับโอวาทคำสั่งสอนไว้แล้วนี่ ควรประพฤติตาม ควรประพฤติตามพระพุทธเจ้า นั่นแหละพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ปฏิบัติดีแล้ว ปฏิบัติตรงแล้วเนี่ย พยายามคัดจิตใจของเรา ให้สู่อมตะธรรมหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ได้นี่ เพราะเป็นอันดีนะ เพราะเราจะต้องรู้ใจของเราเห็นใจของเรา จะเห็นเอาแต่ส่วนได้ต่อตัวเองส่วนผู้อื่นล่ะ ผู้อื่นก็ต้องมีใจเหมือนกันกับเรานี่แหละ แล้วจึงอย่างนี้จึงเรียกว่า บริโภคขบฉันด้วยความเมตตากรุณานี่ เพราะสนใจกันให้มาก เพราะ ถ้าใครปฏิบัติซื่อตรงต่อธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ผู้นั้นอยู่ใกล้กับพระองค์นะ นี่ ผู้ทำไม่ถูกไม่ต้อง ก็คือไม่ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละ แล้วจึงเรียกว่าเป็นผู้ไกลจากพระพุทธเจ้าไกลจากความซ่อนความซ่อนนี้ไม่มีอยู่ในหัวใจของเรา ธรรมะพระพุทธเจ้าก็ไม่มารักษาเรา พระธรรมก็ไม่มารักษาเรา หมู่เทพเทวดาก็ไม่มารักษาเรา เมื่อไม่รักษาเราก็ต้องตกไปในที่ชั่วอย่างแน่นอน ขอให้เรารู้ในใจของเรา ว่าเหล่านี้คำสอนมีขึ้นกับเราแล้วหรือยัง อย่าให้มันขึ้นหน้าฉิวไปไม่ได้ อย่าให้ความโกรธขึ้นหน้า อย่าให้โลภะมันขึ้นหน้า จึงเรียกว่าสัมมาสติความระลึกชอบอยู่ในธรรมคำสั่งสอนของพระองค์นั่นแหละ จึงเรียกว่าผู้นั้นได้ตั้งอยู่ในสัมมาปฏิบัติ พระอริยมรรคพระอริยผลก็จะเจริญขึ้นกับผู้นั้นแหละ จึงเรียกว่าเป็นผู้นั่งพลาดนะ ขออำนาจบารมีธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าของเรา ขอให้พวกเราตั้งสติสำรวมระวัง ตามหูตาจมูกลิ้นกายใจ พระอริยมรรคพระอริยผลก็จะเกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็จะได้มรรคสี่ผลสี่พระนิพพานหนึ่งก็จงเจริญในพวกของเราเรานี่แหละ อำนาจบารมีธรรมคำสั่งสอน ที่ กระผมที่ได้ปฏิบัติมานี้ก็ ตั้ง40 พรรษาเขานี่แหละ ก็ขออำนาจบารมีนี้ จงปกครองป้องกันอันตรายของพวกท่าน จึงให้พยายามตั้ง โสตประสาท รองรับธรรมะของพระพุทธเจ้าและพระธรรมเจ้าของพระสงฆ์เจ้าขอจงเจริญเจริญ ปฏิบัติ ธรรมะเป็นนักบวชเนี่ยนะ ขณะกินขณะดื่มเนี่ยสำคัญ ที่เราจึงพยายาม ซึ่ง ทำสติสัมปชัญญะความรู้เนี่ย ขณะกินขณะดื่มเนี่ยเป็นอย่างไร ที่ก่อนเราจะบริโภคอาหาร ก็ดี เราพิจารณาเสียก่อน เดี๋ยวว่าจะเป็นยังไงนี่ เพราะ อารมณ์ของเราเนี่ย ที่รู้ธรรมะเหมือนคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีกับเราหรอก ทีนี้เราจะต้อง มาศึกษา และปฏิบัติดีปฏิบัติชอบใน ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าที่แนะนำหรือสั่งสอนเราไว้ เมื่อขณะจะบริโภคอาหาร กำลังเราขบฉันเนี่ยมีอารมณ์ชนิดไหน เราควรจะกำหนดรู้ไว้ ว่าอารมณ์นี้ กำลังบริโภคอาหารนี้มีอารมณ์อย่างไร พอเรา บริโภคอาหารแล้ว มีอารมณ์ชนิดไหน พวกนักปฏิบัติเนี่ยควรจะต้องกำหนดรู้ อารมณ์ ที่ เรา อิ่มอาหารแล้วเนี่ย เรามีอารมณ์ชนิดไหน เราควรจะต้อง จดจำไว้ ว่าอารมณ์ชนิดนี้นะ อารมณ์ ที่มีกิเลสที่ไม่มีกิเลสเนี่ยเป็นยังไง กำลังฉันเนี่ย ปิติ บริโภคอาหารเนี่ย ควรจะต้องกำหนดรู้ด้วย ว่าเราเดี๋ยวนี้กำลังปีติ ในรูปรสกลิ่นเสียงในขณะนี้ แล้วเราจะทำใจยังไง เพราะเรารู้จักว่าอาหารนี้มีพร้อมแล้ว จึงว่าบริโภคอาหารที่ลงปฏิกูลอาหารลงไป ในบาตร ผสมผสานด้วยกันทั้งหมดแล้ว ทีนี้เราบริโภคอาหาร <coughs> ที่มีจิตใจ ที่จิตใจที่มีปิติในอาหาร แล้วขณะเมื่อเราอิ่มแล้ว <coughs> มีอารมณ์ยังไง อันนี้ พระองค์แนะนำสั่งสอนเรา มาก และพระเราต้องควรต้องทำทั้งพระทั้งชีด้วยกันเนี่ยต้องควรทำซึ่งอาหาร ที่มีปิติในอาหารเนี่ย แล้ว ตาเนี่ย เราจะต้องรู้ว่า ชอบใจในอารมณ์ ลูกตาชอบไง แต่พอ ลิ้นลิ้มรสแล้ว ไม่มี นี่ ขอให้พวกเราได้จับอารมณ์ของเราที่เป็น รูปารมณังวาเนี่ยมีรูปรสกลิ่นเสียงเป็นอารมณ์ เนี่ย ที่กระทบหรือถูกที่ ต้องกับลิ้นเขาแล้วได้ลิ้มรสแล้วชอบก็มีไม่ชอบก็มี แล้วพอให้เราว่า จึงพิจารณาใคร่ครวญจะให้ดีแล้วทำอยู่อย่างเงี้ย เป็นเดือนเป็นวันเป็นปีเนี่ย เราจะต้อง พิจารณาอารมณ์นี้อยู่เสมอๆจึงเรียกว่า เป็นผู้ปฏิบัติ ธรรมที่เราพระองค์แนะนำหรือสั่งสอนไว้เราก็ทำทุกวัน และจึงจะเรียกว่า เป็นผู้จะตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบคือจิตเป็นผู้เห็นอารมณ์ เมื่อจิตเหล่านี้ เมื่อเราไม่เอาธรรมะมาคู่มาตั้งไว้ที่ใจแล้ว อารมณ์เหล่านี้ จิตก็จะไม่เห็นได้ คือจิตนี่แหละ เราต้องเอาธรรมะเข้ามาอบรมจิตไว้ จิตนี้จึงจะฉลาดขึ้นได้ เพราะเราต้องควร จดจำอารมณ์ของตัวเองไว้ ทีนี้เมื่อจดจำอารมณ์ของตัวเองไว้แล้ว ย่อมจะนำมาซึ่งความสุขให้ตัวเองได้ ที่สุด อยู่ทุกๆวันเนี่ย อยู่ทุกๆวันเนี่ย จึงพยายามตั้งใจ ให้มากมนสิการให้มาก แล้วเรารูปเนี่ย เห็นรูปแล้วตาชอบใจ ส่งอารมณ์เข้าไปถึงใจนี่ เก็บใส่ภวังค์ไว้ เขาหากว่า รูป สักแต่ว่ารูป แล้วพยายามจะต้องฝึกหัดไว้ ตาเนี่ยสำคัญมาก ที่เห็นรูปแล้วพอใจไม่พอใจ พอใจ ก็ ให้กำหนดรู้ ว่านี่พอใจในเรื่องไรนี่ ที่พอใจที่เป็นกิเลสหรือไม่เป็นกิเลส เราควรจะก็ต้องกำหนดรู้ รู้ก็เท่า กินดื่มมาแล้วทีนี้ กระทั่งตานี่เห็นรูปชอบมั่งไม่ชอบมั่ง เป็นหญิงเป็นชายนี่แหละ ทีนี้ชอบมั่งไม่ชอบมั่งทีนี้ ไม่ชอบแล้วเห็น แล้วอยากจะพูดอยากจะคิดอยากจะนึกสิ่งอะไร นักปฏิบัตินี่เราต้องควรรู้และพยายามสกัดกั้นจิตเหล่านี้ ไม่ให้ตกไปในอารมณ์สิ่งเหล่านั้นนั้นนี่ จึงเรียกว่าถึงจะเข้าถึงสัมมาปฏิบัติ ซึ่งความดับทุกข์ เพราะพวกเรา เป็นศัตรูกันเอง เพราะไม่รู้ความเป็นจริงนั่นแหละ จึงเรียกว่าธรรมะ เป็นเครื่องเจริญใจของเจ้าของ คนเรา ถ้าไม่มีเจ้าของแล้ว ย่อมนำมาให้เป็นความสุขไม่ได้หรอก มันเหลวไหลไปหมดมัน ไม่รู้จักอารมณ์ของตัวเอง ไม่รู้จักปกครองใจของตัวเอง แล้วทีนี้มันก็ จะไม่เข้าใกล้ในธรรมะของพระพุทธเจ้า นักบวชไม่สนใจเรื่องธรรมะของพระพุทธเจ้า นักบวชนั้นย่อมไม่มีมรรคผล นี่ ไม่มีหรอกนี่ ก็จะอิ่มไปได้เฉพาะวันๆเท่านั้นเอง หนักขึ้นก็เป็นกิเลสตัณหาหมด ซึ่งว่าบริโภค อุปโภคพวกนี้ ทำให้เสียหาย ทำให้เสียหายในการสัมมาปฏิบัติไม่ฉลาดนี่ เพราะเราจะต้องพยายามฝึกฝน จิตใจของเราเอาธรรมะ ของพระองค์นี้มาแนะนำจิต มาสอนจิตมาอบรมจิต ให้จิตนี้รู้ธรรมเห็นธรรมของพระองค์ให้จงได้นี่ จึงจะเรียกว่าสัมมาปฏิบัติเพื่อปฏิบัติเพื่อหลุดพ้น มีใจหลุดพ้น เราไม่เข้าไปสู่ที่ เขาเฮฮาหากัน เราจะหลบหลีก ไปอยู่เข้าที่ความสงัดอยู่เสมอ จึงเรียกนั่นแหละเป็นธรรมที่เขาอยู่ในความสงัดและผู้นั้นแหละจะไกลซึ่งโลภลดกินเสียงสิ่งเหล่านี้ กิเลสตัณหาก็จะดับได้ เมื่อ กิเลสตัณหาดับฌานจิต จิตก็ได้ฌานขึ้น แล้วก็จะรู้จัก วาระ หัวใจของตัวเองขึ้น แล้วจึงเรียกว่าจิตนี้เป็นผู้รู้จิตนี้เป็นผู้เห็นแล้ว จิตนี้มันก็ คลายอารมณ์สิ่งที่ คุณเคยอยู่ก็ ทำให้มนสิการให้หลุดพ้นไปได้นี่ให้หลุดพ้นจากอารมณ์โลกได้ จึงเรียกว่าขันธ์วิมุตติความหลุดพ้นจากอารมณ์โลกซะแล้ว อารมณ์โลกมันดับ พระอริยมรรคก็เกิดกับผู้ปฏิบัติ ดีปฏิบัติชอบ ในธรรมคำสั่งสอนของสมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี่ เพื่อไม่ให้เสียเวลานานนี่ เราพยายามหลบหลีกเข้าที่ความสงัดอยู่เสมอ การรอเล่นเหรียญกัน <coughs> ไม่เป็นประโยชน์ เพราะเราสนใจ ซึ่ง ตัวคนเดียว ไปอยู่ที่ความสงัดก็จะรู้จักของเรื่องใจของเจ้าของได้ ว่านี่อารมณ์เป็นโลกี นี่อารมณ์ของโลกุตระ จิตใจหลุดพ้นอย่างนี้ แล้วเราก็จะได้ มีการทวีคูณ จะเป็นพระอริยเจ้าในวันข้างหน้านี้นี่ สนใจ ทีนี้ที่พูดให้ฟังเนี่ย เพื่อให้เอาไปปฏิบัติไม่ใช่ฟังแล้วทิ้งไว้ตรงนี้ ถ้าฟังแล้วทิ้งไว้ตรงนี้ไม่ได้ ปฏิบัติแต่ก็พึงว่า ก็จะเป็นนักบวชโมฆะ ไม่รู้ความเป็นจริงได้อย่างนี้นะ ขอให้พวกเราจงพยายามตั้งอยู่ในความสงบ และอยู่ในที่สงัด พยายามต้องหลบหลีกวันคืนจะหมดไปเสียเปล่า จะไม่ได้ปฏิบัติธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเลย ในปฏิภาสัน ประธานสี่เนี่ย ควรจะต้องลึกอยู่เสมอ ว่า ทุกเกิดอิริยาบถไหนควรกำหนดรู้ เปลี่ยนอิริยาบถ ทุกดับไปควรกำหนดรู้ แล้วจิตใจขี้เกียจขี้คลานไม่อยากจะกำหนดพึงให้รู้จักว่า นี่เป็นผู้ไกลจากธรรมะหรือคำ ที่เรา บวชกันเนี่ยนะ อาจ จะมาก็ ขอการแนะนำ ศีลนี้เราจะต้องตรวจดูนะ ศีลห้าศีลแปดเนี่ย จิต ที่จิตใจเราวุ่นวาย ไม่ระลึกถึงศีลของตัวเองเนี่ย คือเราบวชกันเนี่ยต้องตั้งใจว่า จะเอาพระอริยเจ้าให้ได้ มาอยู่ในใจของเรา เนี่ย เพราะถ้าเราปล่อยให้กิเลสมันเข้า อยู่ในร่างของเราเนี่ย เราก็ไม่พ้นทุกข์เป็นแน่นอนเนี่ย เพราะเราจะต้องสนใจว่า อยากจะพ้นทุกข์ ในเครื่องคนแก่คนเจ็บคนตายเนี่ย เป็นของเรา ซึ่งไม่ปรารถนามันก็ต้องได้ ทีนี้ ที่เราจะปรารถนาดีในธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย เพื่อจะทำให้ มีกายใจบริสุทธิ์ ซึ่งมีอานุภาพ ให้เกิดมีขึ้นกับเรา และจึงจะเรียกว่า เป็นธรรมที่ดีจึงจะเกิดกับเราได้ที่เรา หลวงพ่อมหาทองสอนอยู่ทุกวัน เพื่อจะให้ได้ ฌานสมาบัติให้เกิดขึ้นให้มีขึ้นกับพวกเรา ทีนี้ยังไม่มีขึ้น กับเราได้ ทีนี้เราจะต้องรู้ตัวจะต้องกวดขันอะไร สักอย่าง คือที่คนที่จะอย่าไป สู่มรรคผลนิพพานเนี่ย ศีลจะต้องดี ทางปากเนี่ยสำคัญ นี่ ทางกายไม่ค่อยเท่าไหร่ ทางปากทางใจเนี่ยสำคัญเลย เพราะเราจะต้องสนใจไว้ให้ดี และจึงจะเรียกว่า เป็นผู้เป็นสัมมาปฏิบัติ ให้เข้าถึงความดับทุกข์ เมื่อไรเราเอาพระอริยเจ้าขึ้นมาเป็นอยู่ในใจของเราได้ และนั่นแหละ ซึ่งเราจะพ้นทุกข์ได้ เพราะ เรื่องสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติเนี่ย จึงว่า จะทำให้เกิดมีขึ้น ในกายใจของเราเลยนี่ เพราะจะต้องสนใจน้อย เพราะถ้าเราไม่สนใจไม่อยากได้แล้วก็ ถึงธรรมะนี่มันก็ไม่ได้ ขึ้นกับเรา